เพลี้ยแป้งกับยอดฝรั่งอ่อนเมื่อพบแล้วแก้ไขยังไงวันนี้ผมจะมาแชร์ให้ฟังครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้เองผมจะมาแชร์เรื่องของการพบเพลี้ยแป้งตอนฝรั่งแทงยอดใหม่นะครับเพราะว่าเพลี้ยแป้งโดยทั่วไปนะครับที่เราเจอกันนะครับจะเป็นเพลี้ยแป้งเหมือนเขาเรียกว่าเพลี้ยแป้งหนวดยาวหรือหลังเต่าอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าเพลี้ยแป้งตัวนี้นะครับจะเป็นเพลี้ยแป้งที่คลุม ตัวของมันเองทำเป็นปุยขาวคล้ายสำลีเลยนะครับซึ่งมันจะปกคลุม เวลามันเข้ามาทำลายยอดอ่อนของฝรั่งของเรานะครับโดยที่ผมเจอเนี่ยจะเป็นต้นที่ผมเอาไว้ตัดยอดเอาไปเสียบนะครับแต่ว่าช่วงนี้ห่างเหินมากในเรื่องของการเข้ามาดูสวนเพราะว่าติดงานอย่างอื่นอยู่พอเข้ามาเจออีกทีนึงคือ ยอดฝรั่งของผมเนี่ยหงิกไปแล้วนะครับแล้วก็พบว่า มีเพลี้ยแป้งมาอยู่นะครับแล้วก็มันสร้างเกาะปกคลุมไว้นะครับเคสแบบนี้ถ้าเกิดใครเจอจะแก้ไขยังไงก็เดี๋ยวจะแชร์ในวิดีโอให้ฟังนะครับ การพบเพลี้ยแป้งแบบนี้นะครับเราจะพบมันได้ก็คือกรณี ยอดอ่อนฝรั่งของเราเนี่ยแตกยอดใหม่ๆนะครับแล้วเราจะพบว่าการนำพานะครับหรือว่าการพาเพลี้ยแป้งขึ้นไปอยู่ตามจุดต่างๆบริเวณยอดนะครับก็คือจะนำพาโดยมดแดงซึ่ง ตรงนี้จะเป็นผมขอเรียกมันเป็นมดแดงส้มเล็กแล้วกันนะครับเพราะว่ามดแดงส้มแบบนี้นะครับ จะไม่ได้ทำรังอยู่บนต้นไม้ มันจะทำรังอยู่บริเวณพื้นดินนะครับบริเวณที่มีพวกเศษหญ้าเศษไม้อะไรอยู่นะครับมันจะทำ ทำรังอยู่นะครับ แล้วคราวนี้ตรงนี้ยังถือว่าน้อยนะครับตรงนี้ก็คือเกิดผลกระทบแล้วนะครับอยากให้เห็นว่า พอเพลี้ยแป้งมันมาอยู่นะครับแล้วมันทำการปกคลุมตัวมันเองนะครับทำใยปกคลุมแบบนี้นะครับ สิ่งที่ตามมาคืออะไรครับมันจะเกิดเป็นราดำมาอยู่บนใบแบบนี้เลยราดำเนี่ยเกิดหลังจากเพลี้ยมาอยู่เพราะว่า เพลี้ยถ่ายมูลนะครับลงบนใบใบเจอความชื้นเจออากาศ ราดำจะมาอยู่นะครับก็ทำให้ใบเนี่ยเกิดการเสียหายแต่สิ่งแรกที่เสียหายไปแล้วคือ ยอดของเราจะไม่เจริญเติบโตเพราะว่ามันถูกดูดกินน้ำเลี้ยงไปแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าพาหนะของมันที่จะนำพาพวกเพลี้ยแป้งพวกนี้ไปอยู่ตามจุดต่างๆก็คือมดแดงพวกนี้นะครับซึ่งตอนนี้เราเจอแค่โซนตรงนี้ประมาณ หกถึงเจ็ด ยอดเนี่ยจะมีมดแดงพาไปหมด แล้วก็ยอดใหม่ๆที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของต้นเนี่ยก็เริ่มไปแล้วนะครับก็อย่างตัวเนี้ยเสียหายหนักเลยยอดนุ้นกำลังพาไปอยู่ยังไม่ปกคลุมเยอะมาก คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาฉีกกันดูนะครับว่าไอ้เพลี้ยแป้งที่ผมบอกเนี่ยว่าเอ๊ะมันกำจัดยากกำจัดยากยังไงเพราะว่า มันปกคลุมไปด้วย ที่มีใยๆขาวๆแบบนี้นะครับคล้ายสำลีแต่ต้องบอกว่า ไอ้ที่เราเห็นเนี่ยคือมันปกคลุมไข่มันไว้นะครับเนี่ยที่เห็นเป็นตัวขาวๆนะครับอ่อนๆแล้วก็มีสีเหลืองแกมนี่คือไข่มันทั้งหมด ทั้งนี้เวลาเราฉีดพ่นสารแบบนี้จะกำจัดยากมาก ไม่ว่าเราจะใช้เป็นพวกสาร ที่ตรงตัวอย่างเช่นไทมีท็อกแซมนะครับในกรณีที่ว่าเรายังเจอที่ยังน้อยๆอยู่เนี่ยเราสามารถใช้สารไทมีท็อกแซมพ่นกำจัดได้ แต่ถ้าเราเจอหนักเหมือนที่เจอเหมือนเคสผมเนี่ยนะครับ สิ่งแรกที่ต้องทำคือ ตัดยอดที่มีเพลี้ยแป้งพวกนี้อยู่นะครับ ค่อยๆตัดนะครับแล้วก็หาถุงใบใหญ่ๆมาใส่ยอดพวกนี้ไปเพราะว่าเราจะไม่ให้ไข่มันตกในพื้นที่นะครับ พอไม่ให้ไข่ตกในพื้นที่เนี่ยเราจะสามารถกำจัดได้ทั้ง ตัวเต็มวัยนะครับแล้วก็ไข่ที่มันอยู่บริเวณที่มันเหมือนสำลีปกคลุมไว้อยู่ตัวนี้เองเนี่ยจะสามารถกำจัดได้ แล้วก็นำพวกนี้นะครับไปเผาทำลายนะครับ ถึงเราจะไป ฝังนะครับเราควรจะต้องเอาไปใส่กองปุ๋ยหมักที่มันมีความร้อนนะครับเพื่อที่จะทำลายพวกนี้ไม่ให้มันออกมาอีก แต่ถ้าเกิดเราจะเอาไปกองทิ้งไว้เฉยๆเนี่ยไอ้พวกนี้มันยังสามารถที่จะเดิน หรือว่าออกมาจากไอ้ที่มันหุ้มอยู่แล้วไปตามต้นไม้อื่นๆที่มีอยู่ในสวนได้ ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถกำจัดได้หมดนะครับ ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดแล้วเจอเพลี้ยแป้งชนิดนี้ที่มันเป็นสร้างปกคลุมแบบเหมือนสำลีแบบนี้ เราควรจะต้องตัดยอดฝรั่งนะครับของเราไปเผาทำลายเท่านั้นนะครับ สามารถกำจัดเพลี้ยแป้งแบบนี้ได้นะครับอันนี้ผมเพิ่งเจอเหมือนกันเพิ่งเจอว่ามันมาอยู่กับ ยอดฝรั่งปกติจะไม่ค่อยเจอจะเจอแต่เพลี้ยแป้งที่เป็นเพลี้ยแป้งคล้ายๆ หลังเต่านะครับแล้วก็เพลี้ยแป้งหนวดยาวอะไรพวกนี้จะมาอยู่แล้วก็พวกเพลี้ยอ่อนแต่พอดีปีนี้พอเข้าหน้าฝนไอ้ตัวนี้เข้ามาเพราะว่าเกิดจากความละเลยของผมนี่ไม่ได้เข้ามาดูเลยนะครับก็เลยเอามาเป็นเคสในกรณีศึกษาหากใครเจอเนี่ยก็ให้ใช้เป็นวิธีที่ผมบอกเลยคือต้องเผาทำลายเท่านั้นโดยการตัดยอดที่เป็นนะครับเอาไปเผาทำลายไม่ต้องเสียดายเดี๋ยวฝรั่งจะแตกยอดใหม่มาแต่ถ้าเกิดเราทำไม่ดีนะครับแล้วมันตกอยู่ในพื้นที่สวนเนี่ยก็จะทำให้มันลามระบาดไปที่ ต้นอื่นได้นะครับวันนี้ก็เอาประสบการณ์มาฝากกันประมาณนี้หากใครมีข้อสงสัยอะไรเนี่ยก็สามารถทักถามหรือว่าแชทมาถามทางเพจได้นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อติดตาม คลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวว่าขอบคุณและสวัสดีครับ